สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะสวมใส่นะคะชุดนะคะผ้าไหมนะคะลายสาเกตแบบเต็มชุดเลยมีเสื้อนะคะผ้าถุงรวมไปถึงสบายนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาท ชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าขารวมสบายด้วยก็ สามพันสองร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่คะใส่อกเท่าไหร่นุ่มมาใส่อก สามสิบหกเนาะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบนะคะ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะสั่งตัดได้เลย งานสั่งตัดนะคะโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อีกนะคะถ้าไม่รับสบายก็ชุดละ สองพันแปดร้อย เนาะถ้ารับสบายด้วยก็ สามพันสองร้อย บาทใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าก็โอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะและอีก หนึ่งพันสามร้อย นะก็เก็บเงินไปทางหน้าบ้านก็ได้หรือว่านะคะจะตัดเสร็จแล้วโทรบอกโอนให้ก็ยินดีคุณลูกค้าขาแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายมีของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายหลากหลายรายการนะคะคุณลูกค้าขายังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะถอดสบายก่อนเนาะอันนี้จะเป็นสบายสำเร็จรูปเป็นสบายสำเร็จรูปคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้สบายผ้าไหมสบายผ้าไหมลายสาเกตคุณลูกค้าขาสี่ร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้สั่งซื้อหนึ่งผืนนะคะก็แถมถุงผ้าด้วยนะคะหนึ่งชิ้นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาเสื้อนะคะทรงนะคะ ทรงไทยจิตรดาเสื้อทรงไทยจิตรดาคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเลือกใช้ผ้าไหมเลือกใช้ผ้าไหมสีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะคะอีกสามร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาความยาวเสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปที่นุ่มชอบใส่เนาะแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบยาวลงมาความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วมาตรฐานคุณลูกค้าสั่งได้เลยความยาวแขนนุ่มใส่ความยาวแขนตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะคุณลูกค้าเคยใส่ที่ความยาวเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะเคยใส่ไซส์เท่าไหร่อะไรยังไงคุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาได้เลยค่ะรวมไปถึงวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะผ้าถุงผ้าไหมลายสาเกตนะคะคุณลูกค้าขานุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดสามารถเห็นขาด้านในได้นะคะจะเรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดนะคะคุณลูกค้าคะผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาดูแลรักษาง่าย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทอีกสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยสำหรับงานผ้าถุงคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวสะโพกนะ ถ้าเป็นงาน pattern ของทางร้านก็คือไซส์ S นะคะจะเอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบแปดความแต่สำหรับความยาวผ้าถุงคุณลูกค้าแจ้งได้เพราะว่าเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดสำหรับความยาวผ้าถุงคุณลูกค้าแจ้งได้นะคะนุ่มนะคะนุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรถ้าเป็นผ้าถุงรุ่นนี้นะคะนุ่มนะคะชอบนะคะใส่คลุมตะตุ่มความยาวจะใส่อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนะคะนุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักหกสิบห้านะคะคุณลูกค้านะคะส่วนสูงเท่าไหร่หรือว่าเคยใส่ผ้าถุงที่ความยาวเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งได้เลยตามที่คุณลูกค้าเคยใส่นะคะคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะนุ่มใส่เอวสามสิบนุ่มใส่ไซส์ M นะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวนุ่มตัดอยู่ที่สามสิบ สิบเจ็ด อย่างเช่นนะคะ คุณพี่น้ำค้างตัดเนาะก็จะเป็นเอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบแปดใช่ไหมความยาวสามสิบห้าได้หมดเลยคุณลูกค้าขาอยู่ที่คุณลูกค้าชอบอยู่ที่คุณลูกค้าเคยใส่นะคะทางร้านเราตัดได้หมดแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะในราคาสุดพิเศษเพียงสำหรับผ้าถุง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทอีกสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสั่งตัดได้จะส่งสินค้านะคะแบบว่ารวดเร็วทันใจมากๆสำหรับงานสั่งตัด เจ็ดถึงสิบ วันคุณลูกค้าขาง่ายสบายมากๆและที่สำคัญคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากซื้อผ้าไปตัดเองได้ไหมอยากซื้อผ้าไปตัดเองได้ไหมได้เลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับผ้าตัดเสื้อเป็นผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอเป็นผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอดูแลรักษาง่ายใส่สบายและที่สำคัญคือรีดง่ายดูแลรักษาง่ายมากๆคุณลูกค้าค่ะรีดง่ายใส่สบายไม่ร้อนนะคะราคาค่าผ้าราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทสั่งซื้อนะคะผ้านะคะนำไปตัดเสื้อเนาะสีชมพูบานเย็นแบบนี้นะสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็มีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะผ้าสำหรับนำไปตัดผ้าถุงก็ผืนละ หนึ่งพัน บาทจัดโปรโมชั่นร่วมกับผ้าพันคอเขามาหนึ่งผืนแถมฟรีโอเคเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามคุณลูกค้าจะสะดวกแบบไหนจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าตัดเสื้อก็ได้สี่ร้อยเก้าสิบจะสั่งจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงก็ได้ราคาผืนละ หนึ่งพัน หรือว่าจะสั่งตัดผ้าตัดชุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจะแถมสร้อยให้สวยให้ด้วยเนาะมีหลากหลายนะคะคุณลูกค้าขามีหลากหลายโปรโมชั่นและที่สำคัญมีสินค้าหลากหลายมากๆให้คุณลูกค้าได้ชมได้ชอบเยอะแยะมากมายจริงๆคุณลูกค้าขาเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามกด
ครับร้านแม่มะลิผ้าไทย
subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพราะว่านุ่มจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆ
ครับแม่ลายไหนครับ
นะรวมของขวัญของฝากเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ชอบนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยขอบพระคุณมากๆค่ะ
อ่าสีไหนครับ อ่าคุณแม่จะเอาผ้าไปตัด ผ้าถุงเองเนาะ ใช่